Whitespace นะครับเราก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเป็นบริษัทออกแบบ Interior นะครับซึ่งเราโฟกัสในส่วนของ Retail และ Commercial Space ตั้งแต่แรกนะครับ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเราเนี่ยเหมือนเป็น Interior Design เท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจแบรนด์เข้าใจธุรกิจของลูกค้านะครับ โดยเรามีการเปิดสตูดิโอเพิ่มเข้ามาภายหลังคือสตูดิโอที่ทำเกี่ยวกับ brand design นะครับซึ่งเป็นสตูดิโอที่ช่วยพัฒนาแบรนด์และสร้าง brand guideline ทำโลโก้ identity ด้วยนะครับและสร้างคอนเซปต์ของแบรนด์ให้แข็งแรง พอคอนเซปต์แข็งแรงแล้วเนี่ยเราสามารถนำมา implement ไปสู่จุดต่างๆ ที่เป็น touch point ของแบรนด์ได้ ณ ปัจจุบันเนี่ยในโลกธุรกิจนะครับก็มีทั้งร้านที่เป็นออนไลน์และออฟไลน์ ในร้านที่เป็นออนไลน์เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องนำเสนอให้เราออกแบบในส่วนของ Digital Marketing Social Media Production Motion Graphic ต่างๆนะครับส่วนในโลกออฟไลน์เนี่ยก็คือ Physical Space ของร้านค้านะครับทั้งสเกลเล็กจนถึงสเกลใหญ่ สเกลใหญ่เนี่ยก็อย่างเช่นตัว Common Area ของห้างสรรพสินค้าเลยหรือว่าโซนต่างๆนะครับซึ่งทาง Whitespace เราสามารถนำแบรนด์เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางเอามาใช้ในการ implement กับทุกๆ touch point ได้ การทำความเข้าใจเรื่องแบรนด์และธุรกิจเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของการออกแบบของ Whitespace นะครับซึ่งเราทำในจุดนี้ถือเป็น one stop service ให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ ที่ต้องการสร้างร้านค้าหนึ่งร้านขึ้นมาในทุกๆ สื่อทุกมีเดีย Physical และออนไลน์นะครับ